ลาบเป็ดครับมื้อนี้ สีเขาครับ เป็ด 3 โลครับ ครับ สองตัวครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกครับ กำลังลุกอยู่ครับ ตัวหนึ่งครับ ลาบเป็ดสองตัวครับ ประมาณ 7 โลครับ นี่ครับ ข้างหม้อต้มครับ ต่อไปเราก็จะไปเบิ่งกรรมวิธีในการลาบเป็ดครับ นี่ครับ เป็ด หนุ่มอุดรสิคั่วครับ คั่วเป็ดครับ นี่ก็หนุ่มอุดรเช่นเคยครับ นี่ครับสิมาลาบเป็ดครับ ลาบเป็ดสีเขาครับ 3 โลกว่าครับเป็ด นี่ เราก็จะลืบเอาหนังครับ ลืบเอาหนัง ลืบหนังบ่ต้องร่นครับ สูตรนี้ห้ามร่นครับ ได้หนังแล้วเราก็สิเอาหนังไปทอดครับ ครับ ครับพี่น้อง ผ่านไปครึ่งทางแล้ว ตัวที่สองลุกพ้นเรียบร้อยแล้ว ฟักแล้วครับ ข้างหม้อครับ สมุนไพรครบเครื่องครับ ครับ ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับ มีดเอเลียแล้วครับ บ่เข้าจักดวง ครับ กำลังใส่ขี้ครับ นักการ หัวทาบีครับ ที่เด็ด นี่ แท้ครับ ของแท้ ทาบีเรียบร้อย นี่ครับ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไป เฮาสิซอยเนื้อครับ ทอดหนัง ครับ หม้อต้มครับ มันหม้อแกงเส้นใหญ่เลยครับ สองตัว ขั้นตอนต่อไป ซอยครับ ซอย ว่าเนื้องัวครับ เต็มหม้อ หนัง กับเครื่องเฮาสิผัด มีกระเทียม มีข่า มีตะไคร้ครับ ตำแหลกๆ เฮาก็สิไปผัด ผัดใส่เนื้อครับ แล้วก็สิลาบครับ สูตรนี้ครับ สูตรเด็ดครับ หนังก็สิครับ ข้างกระทะไว้ เฮาก็สิเจียวหนังครับ เอาน้ำมันจากหนัง หนังสิเป็นหนังกรอบพอดี น้ำมันก็สิผัดครับ นี่ครับ หนังลงเลยครับ
เออ มันแข็ง เจ้าเอาเกี่ยวน้ำมันสลังมาเจ้า
ก็สิเจียวหนังครับ เอาน้ำมันจากหนัง เฮาก็สิหนังไป เป็นหนังกรอบพอดีครับ มันเป็ดครับ เริ่มออกมาแล้ว มันเป็ด น้ำมันเป็ดผัดครับ มันสุดยอดครับสูตรนี้ หนังหลังจากที่เฮาเจียวน้ำมันแล้วครับ นะครับ เครื่องที่เฮาตำไว้ เฮาก็มาเจียว พอเปลี่ยนสีเฮาก็สิเอาเนื้อลงครับ นี่ครับ เนื้อเป็ด โอ้ ผัดใส่กันครับ โอเคครับ เบิ่งตอนผัดเสร็จเฮาก็สิลาบเลยครับ